สวัสดีจ้า มื้อนี้แม่เนียมกะสิพากินข้าว กินข้าวงาย มาเด้อ มากินข้าวงายนำกัน มื้อนี้กะสิได้ป่นปลาข่อ หมกไข่ปลา ตุ๋นไก่ ตุ๋นไก่ใส่หัวไชเท้า ของหวานกะสิแตงโม กินข้าวงาย มากินนำยาย มื้อนี้กินนี่ละ ง่ายๆ นี่ละ ผักกะสิมีบักแข้ง บักงูงิ้วลวก ต้ม แล้วผักกาด กะหล่ำ บักเขือ บักแตง แล้วกินกับป่น ยายกินข้าวเจ้าเด้อ กินข้าวเจ้า มา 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 มาลงมือ มาลงมือ มาลงมือนำกัน ป่นปลา ป่นปลาข่อ บักแข้ง เข้ากันดีขนาด ข้าวงาย ข้าวงาย ตุ๋นไก่ใส่หัวไชเท้า ไอ้เจ้าเสือ เสือกินแล้วไม่ใช่เหรอ แมวมานั่งเป็นหมู่พี่น้อง กินบักแข้งกับป่นปลา เข้ากันดี มองลงอยู่ มา ไผสิกินนำยาย ตักข้าวมาเลย ป่นปลานี่ ตุ๋นไก่ หมกไข่ปลา ของหวานจะแตงโม บักแข้งจับพวงโลด มันได้รสชาติจ้ะ ลูกโทง ลูกโทง กินข้าวแซ่บอยู่ โอ้ย แมงวันนี่ก็ได้ จะแม่นอยากร่วมนำคน บักแตงคุยป่น มักป่นยาย มักป่นปลา ป่นปลา ป่นกบ ป่นเขียด กินได้หมด อาหารบ้านเฮา แซ่บๆ ไข่ปลาก่อน ป่นปลาใส่จักหน่อย เข้าง่าย มะเขือเปราะ กรอบๆ หมกไข่ปลา มึงดูเนี่ย ป่นปลาค่อ ป่นปลาค่อใหญ่ นี่หมกไข่ปลาเลยนี่ หมกไข่ปลา ตุ๋นไก่ เฮ็ดกินเบิ่งเด้อ มื้อนี้เฮ็ดหลายอย่าง ผักมื้อนี้ยายก็ลวก หมากงูงิ้ว กะหล่ำปลีลวก ผักสดก็มีบักแข้ง บักเขือ บักแตง กับป่น คุณของหวาน ขาดบ่ได้ แตงโม หาง่ายราคาถูก อิ่มแล้วบัดนี้ ของหวานก็ได้แล้ว ได้อิ่มแล้ว ขอบคุณหลายๆ เด้อสำหรับคลิปนี้ กินข้าวงาย ขอบคุณหลายๆ สำหรับผู้ติดตาม ผู้รับชม ผู้ให้กำลังใจ ส่ำนี้ล่ะเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ ขอบคุณและสวัสดีทุกๆ ท่านจ้า สวัสดีค่ะ